สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องสุดท้ายของบทที่ 3 นั่นก็คือเรื่องลิขสิทธิ์ นักเรียนดูภาพต่อไปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือท่ารำ ภาพถ่าย ภาพจิตรกรรม โน้ตเพลง หรือภาพยนตร์ หรือไม่ว่าจะเป็นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ จุลสารร้อยแก้ว แผนที่ภาพร่างละครใบ้ นะคะ เสียงประกอบภาพพิมพ์นะคะ หรืองานอื่นๆ ที่ไม่มีอยู่ในนี้นะคะ ล้วนแล้วแต่มี ลิขสิทธิ์ทั้งสิ้นนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของ คำว่าลิขสิทธิ์ก่อนนะคะ ลิขสิทธิ์หมายถึง ทรัพย์สินทางปัญญาประเภทหนึ่งนะคะ ซึ่งกฎหมายได้ให้สิทธิ์กับเจ้าของเนี่ยสามารถที่จะกระทำการใดๆก็ได้นะคะ กับผลงานของตนเองแต่เพียงผู้เดียวนะคะ ไม่ว่าเช่น คัดลอก ทำซ้ำ เผยแพร่ หรือแม้แต่การอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้ผู้อื่นคัดลอกทำซ้ำเผยแพร่ โดยมีหรือไม่มีเงื่อนไขก็ได้ นะคะ สัญลักษณ์นะคะ แสดงลิขสิทธิ์ก็จะเป็นตัว C แล้วก็วงกลมนะคะ ทีนี้นะคะในเรื่องของลิขสิทธิ์เนี่ย ผู้เป็นเจ้าของผลงาน ไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนนะคะ เมื่อสร้างสรรค์ผลงานมาแล้วเนี่ย จะมีการคุ้มครองผลงานโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าหาก เจ้าของผลงานนะคะจำเป็นต้องอยากจะมีลิขสิทธิ์จดทะเบียนนะคะก็ได้เนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของหนังสือรับรองลิขสิทธิ์นะคะ ซึ่งนะในตัวหนังสือก็จะมีบอกว่าเอกสารนี้นะคะไม่ได้รับรองความเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะคะ ทีนี้นะคะซึ่ง นะลิขสิทธิ์ไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนอันนี้นักเรียนให้จำไว้นะคะ ไม่เหมือนทรัพย์สินทางอุตสาหกรรมเนาะ ต่อมานะคะ เราไปดูตัวอย่างนะคะ ผลงานนะคะ ลิขสิทธิ์สามารถแบ่งตามประเภทงานนะคะ ได้นะตามรายละเอียดอย่างนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นนะคะ วรรณกรรม นาฏกรรม ศิลปกรรม ดนตรีกรรม โสตทัศนวัสดุนะคะ ภาพยนตร์ สิ่งบันทึกเสียงนะคะ งานแพร่ภาพ นะคะ แพร่เสียง แพร่ภาพ หรือว่างานอื่นใดนะคะ ในแผนกวรรณคดีวิทยาศาสตร์หรือศิลปะนะคะ วรรณกรรมก็อย่างเช่นนะคะ งานนิพนธ์ที่ทำขึ้นทุกชนิด หนังสือจุลสาร บทประพันธ์นะคะ เทศนา คำปราศัยหรืออื่นๆอีกนะคะ นาฏกรรม ท่าเต้น ท่ารำนะคะ ศิลปกรรม งานจิตรกรรม ประติมากรรม สถาปัตยกรรม ภาพถ่ายนะคะ หรือแม้แต่อื่นๆนะ งานที่เกิดจากการเรียบเรียง การขับร้อง การบรรเลง โน้ตเพลง โสตทัศนวัสดุก็คือการลำดับภาพ การบันทึกภาพไว้ในอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อให้ เล่นซ้ำในอุปกรณ์อื่นนะคะ ภาพยนตร์ นะคะก็คือการลำดับภาพที่สามารถบันทึกลงอุปกรณ์อื่นๆสามารถแสดงต่อเนื่องได้ สิ่งบันทึกเสียงนะคะก็คือการลำดับเสียงดนตรีเสียงการแสดงหรือเสียงอื่นๆ เพื่อให้เล่นซ้ำได้ การนำงานออก การแพร่ภาพแพร่เสียงแพร่ภาพนะคะก็คือการนำงาน ออกแสดงด้วยการแพร่เสียงทางวิทยุแพร่ภาพทางวิทยุโทรทัศน์ นะคะส่วนงานอื่นๆก็คืองานที่ไม่ได้อยู่ใน8ประเภทข้างต้นนะคะ ส่วนนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ผลงานที่มีลิขสิทธิ์นะคะ รวมถึงมีโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะก็ เป็นลิขสิทธิ์ ท่ารำนาฏยศิลป์พื้นบ้านก็เป็นผลงานที่มีลิขสิทธิ์นะคะ ทีนี้เรามาดูผลงานที่ไม่มีลิขสิทธิ์บ้างนะคะผลงานที่ไม่มีลิขสิทธิ์เนี่ย นะคะก็อย่างเช่นข่าวประจำวันนะคะข้อเท็จจริงต่างๆรัฐธรรมนูญกฎหมายระเบียบข้อบังคับ คำสั่งประกาศคำชี้แจงคำพิพากษา คำวินิจฉัยแล้วก็รายงานของทางราชการ คำแปลนะคะการรวบรวมผลงานตามข้อ 1 ถึงข้อ 4 ผลงานที่ผู้ถือครองสิทธิ์นะหรือผลงานที่ผู้ถือครองสิทธิ์ได้สละสิทธิ์ ในผลงานนั้นแล้วหรือผลงานที่หมดอายุความคุ้มครองลิขสิทธิ์แล้ว นะคะผลงานพวกนี้ไม่มีลิขสิทธิ์นะคะสามารถนำมาใช้โดยไม่ต้องขออนุญาต แต่นะคะถึงแม้ไม่ได้ขออนุญาตนะก็ ควรระบุที่มานะคะหรืออ้างอิงที่มาทุกครั้งนะคะ เพราะว่านะคะอย่างเช่น การนำข่าวประจำวันออกมาเผยแพร่เนี่ยในข่าวเนี่ยอาจจะมีคลิปมีวิดีโอ มีอะไรต่างๆที่อาจจะมีลิขสิทธิ์นะคะเวลาที่เรานำมาใช้ก็ต้องระมัดระวังหรือแม้แต่ คำพิพากษาคำวินิจฉัยหรือว่าหนังสือราชการต่างๆนะคะถ้านำไปเผยแพร่แล้วนะคะมีผล ต่อความมั่นคงหรือเกี่ยวข้องกับความมั่นคงทำให้ประเทศชาติเสียหายเนี่ย ผู้ที่นำไปเผยแพร่นะคะก็อาจจะ ผิดกฎหมายได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังถึงแม้จะไม่มีลิขสิทธิ์นะคะ ทีนี้เราจะทำยังไงนะคะถ้าเรา อยากจะ ใช้ผลงานนะคะ ใช้อย่างไรที่ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ปัจจุบันมันก็จะมีในเรื่องของ Creative Commons นะคะ Creative Commons นะคะถ้าเป็น งานที่มี ลิขสิทธิ์ก็จะมีตัว C เฉยๆ ถ้าเป็น Creative Commons ก็จะเป็น CC นะคะ คืออะไรนะคะ Creative Commons เนี่ยนะก็ทำงานร่วมกับลิขสิทธิ์นะคะ โดยได้เสนอแนวทางให้เจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยแบ่งปันการใช้งานลิขสิทธิ์ในรูปแบบ นะให้คนอื่นในรูปแบบสัญญาอนุญาต Creative Commons นะคะ ซึ่งมีทางเลือกให้ 6 แบบนะคะ ตามขนาดของการแบ่งปันมากที่สุดไปจนถึงน้อยที่สุดนะคะ ในอดีตเนี่ยนะคะก็จะมีแค่ลิขสิทธิ์อย่างเดียว นะคะ ก็คือห้ามกระทำการใดๆทั้งสิ้น แต่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคของข้อมูลข่าวสารนะคะ ยุคของเครือข่ายสังคมออนไลน์นะคะ ก็เลยได้มีรูปแบบของ Creative Commons ขึ้นมา ทีนี้เราไปดูสัญลักษณ์นะคะของ Creative Commons ก่อนนะ อันแรกนะคะ สัญลักษณ์แรกก็คือเครื่องหมายรูปคนนะคะ ก็คือหมายถึงการนำไปใช้ได้จะต้องอ้างอิงกลับมาถึงผู้เขียนนะคะ ให้อนุญาตต่อไปในแบบเดียวกัน นะคือคนอื่นก็นำไปใช้ต่อได้นะแต่ต้องอ้างอิงกลับมาที่เจ้าของผลงานในแบบเดียวกัน นะคะ ตัวคล้ายๆกับเครื่องหมายลูกศรกลับนะคะเราก็เรียกว่า SA นะคะ ก็คือยินยอมให้มีการดัดแปลงผลงานได้โดยต้องได้ มอบความยินยอมต่อไปด้วยนะห้ามนำไปใช้เพื่อการค้าและต้องอ้างอิงแหล่งที่มานะคะ เครื่องหมายลักษณะเป็นเหมือนดอลลาร์ขีดคาดนะคะ ก็คือ NC ห้ามนำไปใช้เพื่อการค้า นะคะ เครื่องหมายเท่ากับนะคะ ก็คือเครื่องหมายที่เรียกว่า ND คือต้องใช้งาน ต้นฉบับเท่านั้นนะ โดยไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทีนี้เราก็จะไปดูรูปแบบของ Creative Commons นะคะ ทั้ง 6 รูปแบบ กันนะคะ สัญลักษณ์ที่นักเรียนจะพบเห็นก็คือนะคะ อันแรกนะคะ ถ้าเป็นสัญลักษณ์ที่มีรูปคนนะ CC by นะคะ ก็คือให้เผยแพร่ดัดแปลงโดยอ้างอิงผู้สร้างสรรค์งานนะคะ2นะคะ CC มี by กับ SA นะคะ ก็คือให้เผยแพร่ดัดแปลงนะคะ โดยระบุ ตัวผู้สร้างสรรค์งานและเผยแพร่นะงานดัดแปลงโดยใช้สัญญาอนุญาต ให้ใช้สิทธิ์เดียวกับงานเดิม นะคะ อันนี้เรียงตามการแบ่งปันที่มากที่สุดไปถึงน้อยที่สุดเลยนะคะ CC by ND นะคะ ก็คือให้เผยแพร่โดยต้องระบุตัวผู้สร้างสรรค์งานแต่ห้ามนำงานเดิมไปดัดแปลงแล้วส่งต่อ นะคะ 4 ค่ะ ให้เผยแพร่ดัดแปลงนะคะ by กับดอลลาร์นะคะ by กับ NC เนาะ ให้เผยแพร่ดัดแปลงโดยระบุตัวผู้สร้างสรรค์งาน แต่ห้ามใช้เพื่อการค้านะคะ CC by NCSA นะคะ คืออะไรนะคะ ให้เผยแพร่ดัดแปลง นะคะ โดยต้องระบุตัวผู้สร้างสรรค์งานแต่ห้ามนำงานไปใช้ในเชิงพาณิชย์ และต้องเผยแพร่งานดัดแปลงโดยใช้สัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิ์เดียวกันกับงานเดิม นะคะ 6 ค่ะ นะอันนี้นะแบ่งปันน้อยที่สุดนะคะ CC by NC เท่ากับแล้วก็ ND เนาะให้เผยแพร่โดยต้องระบุตัวผู้สร้างสรรค์งานแต่ห้ามนำงานเดิมไปดัดแปลงแล้วส่งต่อและห้ามนำงานไปใช้ในเชิงพาณิชย์อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เผยแพร่น้อยที่สุดนะคะ อันนี้ก็คือนะคะรูปแบบทั้ง 6 แบบนะคะของสัญญาอนุญาต Creative Commons นะคะ ถ้านักเรียน ไปเจอสัญลักษณ์นี้ที่ไหนนะคะก็จะได้ทราบว่านะเป็น ลักษณะของรูปแบบการใช้งาน Creative Commons นะคะจะได้ใช้ให้ถูกต้องหรือถ้าอยากศึกษารายละเอียดนะคะให้มากไปกว่านี้นะสมมติว่านักเรียนมี ชิ้นงานหรือผลงานนะคะ ที่อยากให้เป็นลิขสิทธิ์เนี่ยก็ลองศึกษาในเรื่องของ Creative Commons ดูให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ เมื่อเราเรียนนะคะในเรื่องของลิขสิทธิ์นะคะจบแล้วเราก็จะมาตอบคำถามท้ายบทกันนะคะให้นักเรียนไปตอบคำถามท้ายบทใน Classroom ค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ